มาแล้วมาแล้วนำทีมโดยเกษดา มาแล้ว ไทยซุปเปอร์โมเดล หมายเลข1นางสาวเกษดาจันดากุลส่งเข้าประกวดโดย บียัง ชูมือหน่อยนะคะ ผ่านไปหนึ่งคนแล้วคนที่สองเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คนที่สองผ่านไป อันนี้ยักษ์ใหญ่นะคะ มาแบบดำเมี่ยมเลย ชูนิ้วหน่อยค่ะ คนที่สามผ่านไป อันนี้ ชูนิ้วหน่อยค่ะ เด็กชายอำนาจคูนา มาครับสิ
มาครับ
โอ้คนนี้ สุดยอดมนุษย์ สุกิจเข้มสกุล มาหาสิ จบแล้ว